พาชมความสวยงามยามค่ำๆที่ Enjoy Home Feed 8 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมานะครับ ด้านหลังผมเป็นบ้านหลังที่ 1 และก็หลังที่ 2 Enjoy Home Feed 8 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา ใครที่เห็นไลฟ์นี้เห็นความสวยงามของ Enjoy Home ของเรากดหมายเลขหนึ่งหน่อยครับ ช่วงบรรยากาศที่มันกำลังจะ ยังไม่มืดสนิทสักเท่าไหร่เนี่ยบ้านเวลาเราถ่ายรูปเวลาเราอัดวิดีโอเวลาเราไลฟ์มันจะสวยมากๆจริงไหมครับนี่เห็นไหม ที่จริงบ้านจริงก็ยิ่งสวยนะบ้านจริงก็ยิ่งสวย โอ้โห สวยงามลงตัว สวยไหมครับสวยไหมครับ สวยขอหมายเลขหนึ่งนะครับผมสวยขอหมายเลขหนึ่งหน่อย พาชมบรรยากาศยาม เกือบที่จะค่ำแล้วกัน ที่ Enjoy Home Feed 8 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา ด้านหลังผมบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2น้ำ1ห้องครัว1ห้องรับแขก2ที่จอดรถ สวยมากครับมุมนี้จะสวยมากขอบคุณมากครับ ลูกชายคนเล็กขอบคุณมาก นี่ โอ้โห ข่าวดีข่าวดี เปิดให้จองแล้ว Enjoy Home Feed 8 อำเภอขามทะเลสอพิกัด เลยสหกรณ์คนอำเภอขามทะเลสอตรงมา200 เมตรอยู่ด้านซ้ายมือติดถนนลาดยาง เปิดให้จองแล้ว หรือว่าเข้าถนนข้างๆอบต.ขามทะเลสอนะ อบต.ถนนข้างๆอบต.ขามทะเลสอถนนบ้านโนนขามทะเลสอตรงมา1 กิโลเมตร โครงการเราอยู่ด้านซ้ายมือ จะเจอบ้านสวยๆอย่างนี้แหละครับโอ้สวยจริงจังสวยจริงจัง ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณนัทบ้านสวยไหมครับบ้านสวยไหมบ้านสวยขอหมายเลขหนึ่งหน่อยครับ ถ้าบ้านสวยขอคนละหนึ่งแชร์นะครับเดี๋ยวจะพามาดูบ่อยๆถ้าบ้านสวยขอคนละหนึ่งแชร์นะครับ ข่าวดีคือ ยังมีบ้านว่าง ยังมีบ้านว่างแล้วเปิดให้จองแล้ว แชร์เยอะๆหน่อยท่านใดที่สนใจอยากที่จะมาอยู่ใกล้ๆกันที่ขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมา รีบสอบถามมาได้098 010 0393 098 010 0393 หรือว่า 093 329 6737 093 329 6737 หรือว่า ID Line EJ Home 909 ภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะครับ EJ ที่ย่อมาจาก Enjoy Home ที่แปลว่าบ้าน HOME EJ Home แล้วก็มี909ด้วยต่อเนื่อง จองเพียงแค่ 5,000 บาท ของเราจองเพียงแค่ 5,000 บาท นะ ถ้ามี ประเด็นอื่นเปลี่ยนใจคืนเงินจองให้ 100% และเงินจอง 5,000 บาทคือส่วนหนึ่งของราคาบ้านที่เราจะมาหักทอนกัน โอเคไหมครับวงเล็บราคาประเมิน เกินราคาซื้อขายนี่ ราคาประเมินเกินราคาซื้อขายโอ้มุมนี้สวย ขอบคุณมากๆนะครับนี่พาชมความสวยงามจริงๆ นะ เวลาเราอยู่ในพื้นที่ ใกล้ๆที่เราพัฒนาที่เราลงทุนข้อดีก็อย่างนี้แหละครับ ไลฟ์กี่ครั้งก็ได้มาตอนกี่โมงก็ได้จะกลับตอนไหนก็ได้ ตอนเย็นๆค่ำๆอย่างนี้เรามาเปิดไฟโชว์ คนที่เขาเลิกงานขับรถผ่านไปผ่านมาในพื้นที่เขาเห็น เขาจะ พูดกันต่อๆไปนะครับมันก็จะเกิดการบอกต่อเกิดการพูดคุย เมื่อวานนี้มีลูกค้าท่านหนึ่งที่เขาแวะมาเขาก็บอกว่าขับรถผ่านทุกวัน ขับรถผ่านทุกวันแต่เมื่อวานนี้เป็นจังหวะดีที่ได้มาสอบถามข้อมูล เห็นไหม เขาก็รู้ไงเขาก็รู้ว่า เราประชาสัมพันธ์เราประกาศให้กับเขาเห็นว่าพร้อมแล้วนะ พร้อมแล้ว <laughs> เขาก็ทนไม่ไหวเขาต้องมาสอบถามข้อมูล ขอบคุณมากครับพี่เสด็จไฟสวยใช่ไหมไฟสวยไฟกิ่งสวยงามมาตัดกับเสาโชว์ของเรา นะ ลงตัวมากๆด้วยสีด้วยตำแหน่งไฟด้วยแสงที่เราใช้ วันที่เทสไฟตอนแรกๆจะต้องเป็นวันที่ว้าวนะ นี่ฮะมีทีมงานจักรยานผ่านมาไหมครับ เห็นไฟจักรยานผ่านมาไหมอันนี้คือเขาน่าจะอยู่ในละแวกนี้นี่ ถ้าเขาสนใจบ้านเขามีพี่ทีมงานมีพี่น้องอยากที่จะมีบ้าน เนี่ยเขาก็ต้องแนะนำ Enjoy Home นะฮะ บ้านสวยๆอย่างนี้บรรยากาศดีๆอย่างนี้ นะฮะบรรยากาศโดยรอบ ชิลๆสบายๆไฟสวยฝากแชร์ด้วยนะครับฝากแชร์ด้วยนะไฟสวยฝากแชร์ด้วย ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีทักทาย ลูกค้าที่น่ารักด้วยนะครับเผื่อลูกค้ามีโอกาสได้มาดูอยู่หรือว่าดูย้อนหลังก็สวัสดีลูกค้าที่น่ารักด้วยตอนนี้เราอยู่ที่ Enjoy Home Phase 8 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาฝากแชร์กันเยอะๆหน่อยนะครับบ้านยังว่างอยู่ยังมีบ้านว่างอยู่นะยังมีบ้านว่างอยู่และมีบ้านจริงให้ชมแล้ว Enjoy Home Phase 8 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา เฟสนี้มีจำกัดนะครับเพียงแค่12หลังเท่านั้น เฟสนี้มีจำกัดเพียงแค่12หลังเท่านั้น ลองมาแอบดูไฟใกล้ๆมันจะสวยงามมากๆดูสิครับ เนี่ยดูมุมเนี้ย แสงไฟมาเจอกับเสาโชว์ แล้วก็ตำแหน่งสีต่างๆแล้วการตกแต่งพวกกระจกอลูมิเนียม ที่เรามีการแบ่งช่อง มีการ หั่น ออกมา มันทำให้ดูมีอะไรเพิ่มขึ้นมาเห็นไหมครับ การที่เราปูกระเบื้องลงจอดรถก็ช่วยได้เยอะนะครับ ปูกระเบื้องลงจอดรถช่วยได้เยอะ มันจะดูสบายตามีความสว่างเพิ่มขึ้นมา สวยไหมครับนี่ บ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2น้ำ1ห้องครัว1ห้องรับแขกจอดรถได้2คันนะครับ Enjoy Home Feed 8 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา ฝากกดแชร์กันเยอะๆหน่อยนะ พาชมไฟสวยๆบ้านสวยๆบรรยากาศณช่วงเวลานี้ เพื่อให้ทีมงานท่านเจ้าของโครงการมี แรงบันดาลใจมีกำลังใจในการเริ่มต้นหลังแรก ใครที่เริ่มต้นไปแล้วอาจจะเจอเรื่องราวเจอบททดสอบ นะครับก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดี และสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านในโซนอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา เขาจะได้เห็นตรงนี้ด้วยนะครับ เชิญมาเยี่ยมชมบ้านจริงได้นะครับ มีบ้านจริงของจริงให้เปิดเยี่ยมชมได้นัดหมายล่วงหน้าได้ตลอดหรือว่ามาถึงหน้างานจะโทรหากันเลยก็ได้ เราอยู่ในพื้นที่อยู่แล้ว 0933296737 หรือว่า ID Line EJHome 909 สวัสดีครับคุณอิสลิส ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก สองหลังเปิดไฟคู่ เปิดหลังเดียวก็จะพลังมันก็จะไม่เท่าไหร่นะเนี่ยพอเปิดสองหลังนี่พลังมันมาเต็ม ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ช่วยแชร์นะครับผมขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆครับใครแชร์ขอให้รวยขอให้รวย <laughs> น้องบอสบอกใครแชร์ขอให้รวยขอให้รวยช่วงนี้ต้องช่วยกันแชร์เยอะๆนะครับเพราะการเข้าถึงน้อย เมื่อก่อนเนี่ยโอ้ทีมงานเรามาตลอดเดี๋ยวนี้การเข้าถึงจะน้อยลงต้องช่วยกันแชร์เยอะๆเขาจะได้รู้ว่ามันมีประโยชน์เป็นสิ่งที่ดีมากๆที่เราได้มาแบ่งปันกัน เดี๋ยวอีกไม่นานเกินรอเราก็จะวางท่อระบายน้ำแล้วก็จะเทถนน แล้วพื้นที่ตรงนี้หน้าตาจะเปลี่ยนทันที แล้วหลังจากที่ เขาดึงสายไฟเรียบร้อยนะเราก็จะติดไฟโซลาร์เซลล์ ในพื้นที่โครงการของเราหน้าตาจะเปลี่ยน ดูว้าวนี่ดูว้าวดูอลังการแน่และเฟสนี้มีป้ายโครงการด้วยนะครับ ป้ายโครงการจะเอาแบบให้สวยเลย มีป้ายโครงการด้วยนะเฟสนี้ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกๆไลค์ทุกๆแชร์นะครับผม นี่โอเคนะครับประมาณนี้นะพาชมไฟที่สวยสั้นๆง่ายๆนิดหน่อยๆ Enjoy Home เฟส 8 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา อีกรอบพิกัดเลยสหกรณ์คนอำเภอขามทะเลสอตรงมา200 เมตรอยู่ด้านซ้ายมือ ขอบคุณทุกไลค์ทุกๆแชร์ขอบคุณทีมงานเราทุกท่านขอให้ทุกๆคนมีความสุข และรวยๆครับผมแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย